สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้จะมา cast เกมนะครับบนมือถือชื่อ The Zodiac War นะครับหรือสงครามจักรราศี นะครับในชื่อภาษาไทย ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 6 เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ เป็นเกมที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนักนะครับ เพิ่งเห็นมีการโฆษณากันผ่าน Facebook นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมกันนะครับ เลือกเซิร์ฟใหม่สุดกันแล้วกันนะครับ คนน่าจะน้อย พอกดเลือกเซิร์ฟเสร็จก็จะมีอาชีพให้เลือกครับ นักเวทนะครับ Paladin Paladin นี่คือนักธนูนะครับสำหรับในเกมนี้นะอันนี้ก็จะเป็นอัศวิน นะครับ ก็จะมีการบอกชัดเจนว่าอัศวินเนี่ยป้องกันสูงโจมตีต่อเนื่องสูงนะครับ นักเวทก็จะคิสูง การฆ่าสูง Paladin ก็จะโจมตีแรงนะครับ ตีสูงคืออะไรเนี่ย น่าจะแปลเพี้ยนๆไปหน่อยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบครับว่าชอบแนวไหน นะครับ ก็ผมเอา อัศวินแล้วกันนะครับ พอดีผมเคยเล่นอีกตัวหนึ่งนะก็เลือกเป็น wizard ไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็ลองเล่นอัศวินดูแล้วกัน นะครับ อ่ะเข้าสู่เกมกันเลย ตั้งชื่อฮะตั้งชื่อก็ ผมขอใช้ชื่อเดิมแล้วกันนะครับ Shorty เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวแรก เล่นไปแล้ว อันนี้เป็นอะไรดี Shorty 2แล้วกันนะ ไม่รู้จะยังไง เพราะตัวนี้ก็คงเอาไว้ cast อย่างเดียว คงไม่ได้เล่นอะไรมากมากนักนะครับคงไปเล่นตัวหลัก Shorty เหมือนเดิม โอเค กดเข้าสู่เกมได้เลย ถ้าใครเล่นผ่านมือถือนะครับ ก็แนะนำว่าตอนเพิ่งเข้าเกมครั้งแรกเนี่ยให้ต่อ Wi-Fi นะครับ มันจะได้ไม่เปลืองนะครับ 3G ของเรานะครับ เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยโหลดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จะได้เป็นการประหยัด 3G ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น story ฮะ มีบอกตำนาน มาแต่นานนมนานนมจริงๆฮะ นานนมจริงๆโอเค ก็จะเป็น story ฮะ ก็ขอข้ามแล้วกันนะ เราเน้น gameplay เป็นหลักนะครับ ขอข้ามไป อันไหน ถ้าเกิด คุณผู้ชมเล่นเองก็ลองไล่ดูก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดสนใจ อันนี้ผมดูระบบ gameplay ของเกมนี้ก่อนเป็นหลัก โอเค มาถึงก็จะเจอ demo ของการต่อสู้ฮะ ก็จะมีโอดินคอยช่วยเรานะครับ สู้กับเฟนริวนะครับ จะสังเกตว่าเป็น ตัวละครที่มีอยู่จริงจากนิยายกรีกหรือ เราเห็นกันบ่อยๆนะ โอดินนะ ออโรราโอเค ก็จะเป็นตัวละครที่นิยายกรีกแหละฮะพูดไม่ถูกกันน่าจะเป็นนิยายกรีกแหละ รู้สึกว่าการต่อสู้จะแพ้นะครับเมื่อกี้ อ้าวแพ้ไม่ใช่เหรอ เอาตลกดีชนะได้ไงเนี่ยเมื่อกี้แพ้อยู่ชัดๆ <laughs> โอเคช่างมัน โอ้โหเปิดเกมมาครับแหลกเลยครับเพราะว่ามีคนเยอะฮะเดี๋ยวขอ ซ่อนผู้เล่นก่อนฮะซ่อนชื่อไปด้วยฮะ ก็ interface ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับด้านบนก็จะเป็นเมนูต่างๆด้านซ้ายก็จะเป็นเมนูเหมือนกัน นะครับเกี่ยวกับพวกตัวละครนะครับด้านขวาก็จะเป็นพวก quest นะครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีค่อยๆเพิ่มมาทีละอย่าง โดยทั่วไปเกม บนเนี้ยนะเกมบนมือถือเนี่ยก็จะมีระบบการสอนนะครับให้เราเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ จริงๆเกมบนเว็บหลายๆเกมก็มีนะ ก็ลองทำตามที่เขาบอกไปก่อนนะ เอาได้ดาบหนึ่งเล่มคลิกอุปกรณ์ น่าจะเป็นการติดตั้งนะครับลองเล่นไป แรกๆก็ทำตามที่เขาบอกไปก่อนนะ จะได้ไว ก็การต่อสู้ก็จะเป็นลักษณะของการลงดันนะฮะ ก็จะมีอีเวนต์เกิดขึ้นด้วยนะครับชาวนากับงูเห่าเฮ้ยงูพิษนะฮะ ลักษณะการต่อสู้ก็เราไม่ต้องกดเองนะมันจะโจมตีให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะนั้นก็อยู่ที่ของเราแล้วก็การวางตำแหน่งตัวละครนะครับจะเป็น จุดเด่นนะเป็นระบบของเกมนี้ โอเคมีการประเมินผลการรบนะครับถ้าเราชนะดาวเยอะๆก็ได้รางวัลเยอะนะครับ โอเคกดตรงนี้ฮะบริเวณนี้จะเป็นลักษณะของ auto quest นะครับมันจะเดินให้เราเสร็จเลยทั้งไปรับทั้งไปส่ง quest นะมันจะจัดการให้เรา อันนี้เขาแนะนำให้คลิก ตัวละครนะครับลองกดดูก่อน อันนี้คือของใส่ตัวเราครับมีช่องหนึ่งว่างอยู่ก็คลิกเพื่อที่จะซื้อได้ฮะนี่เป็นสร้อย ซื้อสำเร็จนะครับก็มีของ quest อยู่ด้วยเป็นของอะไรเนี่ยลองกดดู double click ได้นะครับเขาได้กล้วยมาอ๋อตอนนี้เป็น อีเวนต์ของเกี่ยวกับพวกวันสงกรานต์ ก็เลยจะมีของนะครับพวกนี้เยอะขึ้น อันนี้ก็จะเป็นของขวัญที่แจกให้นะครับเราเล่นตามเงื่อนไขนะครับก็จะสามารถเปิดเพื่อเอาของรางวัลได้อันนี้เรายังไม่เวล10นะครับก็ยังเปิดไม่ได้ โอเคลุย quest กันต่อนะครับ นี่ผมขอข้ามแล้วกันนะเนื้อเรื่อง ขอเน้นการต่อสู้เป็นหลักนะครับเพื่อที่จะเปิดระบบใหม่ๆมาเร็วๆ มีการโจมตีต่อเนื่องนะครับนี่คือจุดเด่นของอัศวินนะฮะโจมตีต่อเนื่อง โอเคก็จะได้ของมา Auto quest ไปฮะค่อนข้างสบาย อันนี้เปิดฟังก์ชันใหม่ครับก็จะมีการบอกขึ้นมานะฮะว่าได้อะไรอันนี้คือบ้านของออโรรา นะครับ ลองกดดูฮะทำอะไรได้บ้าง อุทิศตนนะครับออโรรานะครับ ประมาณว่าอ๋อออโรราก็คือเราสามารถที่จะอุทิศตนเพื่อให้ออโรราเนี่ยเติบโตได้แล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ออโรรา level up ฮะ ก็จะมีบอกครับว่า เราจะได้ความสามารถจากออโรราอะไรบ้างนะครับนี่เห็นไหมครับเพิ่มเต็มเลย นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกจะเปิดล็อกอยู่อันเดียวคือเพิ่มความเสียหายนะครับต้องให้ออโรราเนี่ยเวลสูงขึ้นสักระยะหนึ่ง ไปเรื่อยๆนะก็จะเปิดความสามารถมา อันนี้ก็ up level ฮะ up ได้ฮะ up โดยใช้ค่าเนี่ยลูกไฟเนี่ย up ได้ ลูกไฟพวกนี้ก็ได้มาจากการทำ quest นั่นแหละฮะก็จะมีการแจก อ่ะลุยกันต่อ จริงๆนะครับเดี๋ยวผมเห็นมีเครื่องหมายตกใจอยู่ขอดูก่อนแล้วกัน นะอันนี้ก็จะเป็นการชำระเงินล่วงหน้าพูดง่ายๆคือเติมเงินในเกมฮะเพื่อจะได้ระบบ VIP ซึ่ง VIP ก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับเพิ่มเติมเข้ามาจากผู้เล่นปกตินะเพราะนั้นก็ถ้าเกิดใครมีเงินแล้วก็คิดว่าชอบระบบเกมนี้จริงๆเติมเงินไว้ก็ไม่เสียหายครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มความสามารถให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นให้เราเทพไวขึ้นนั่นเอง นะครับอันนี้เห็นว่ามีอีเวนท์ที่สนับสนุนการเติมเงินค่อนข้างเยอะครับ เติมเงินครั้งแรกปุ๊บได้ของอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเติมเงินแจกของนะก็จะเป็นลักษณะพวกนี้หมดเลย โอเคเราขอข้ามการเติมเงินไปแล้วกัน นะเพราะเราจะไม่เติมนะ <laughs> เราแค่มา cast เฉยๆฮะแต่ตัวหลักผมก็เติมนะ VIP 2 หรือ 3 นี่แหละจำไม่ได้ โอเคลุยกันต่อฮะ มีออโรราโผล่มานะครับ ช่วยเพิ่มความเสียหายให้เราเมื่อตอนเริ่มเกมเลย ดีใจให้เราด้วยฮะ โอเค โหลดช้านิดนึงครับผมเล่นผ่าน BlueStacks ก็อาจจะไม่ลื่นเท่าใน พวกสมาร์ทโฟนไงแหละนะครับ ฟังก์ชันใหม่เปิดนะครับเป็นบ้านของออโรราเหมือนเดิม ดูซิว่าออโรราทำอะไรได้อีกฮะหาวิญญาณหาวิญญาณ หาวิญญาณก็คือประมาณว่าเมื่อถึงเลเวลตามที่กำหนดเนี่ยเราสามารถที่จะกดนะครับหาวิญญาณเพื่อที่จะ เพิ่ม status นะครับให้เรานะครับก็จะเปิดล็อกตามเลเวลอย่างวิญญาณขั้นต่อไปจะเลเวล20ก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับโอเค ลุยกันต่อฮะ อันนี้ เมื่อเปิดกล่องของขวัญอ๋อแสดงว่าเราเลเวล5ละเราได้เปิดของของขวัญนะครับก็กดเปิดไปเลยน่าจะมีการแถมของ นะครับแถมของค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะ ให้ทั้งเงินให้ทั้ง กล่องเวล10นะถ้าเวล10ก็เปิดได้อีก อันนี้ก็เป็นการเดินอัตโนมัตินะฮะไม่ต้องไปกดเองฮะ ระบบ auto ให้หมด แม้แต่การต่อสู้ก็ auto ให้ฮะ โอเค ก็เพลินๆนี้ฮะเล่นง่ายดีไม่ต้องกดอะไรมากนะครับ เกมนี้ก็จะเหมาะกับ คนที่ไม่ค่อยต้องกดอะไรกับหน้าจอมากมายนะก็สามารถแบบใช้มือเดียวเล่นได้นะครับก็ระบบ auto ก็ค่อนข้างเยอะ เจอโลกิฮะ ถ้าใครชอบเทพนิยายกรีกก็จะเจอตัวละครเต็มเลยครับที่เรารู้จักกัน ขอข้ามแล้วกันนะมันข้ามได้ก็ขอข้ามฮะ โอเค ชนะโลกิแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เล่นแป๊บเดียวครับเวล7แล้วนะครับไวทีเดียวฟังก์ชันใหม่เปิดอีกแล้วครับอันนี้เป็นการตีบวกนั่นเอง นะครับดูซิว่าตีบวกจะเป็นไงบ้าง มี cooldown โผล่ขึ้นมานะมี cooldown โผล่ขึ้นมา ลองตีไปเรื่อยๆก่อนฮะดูซิว่า cooldown จะเต็มที่เท่าไหร่ เอาตีบวกเกินเลเวลตัวเองไม่ได้ฮะไม่เป็นไรตีบวกอย่างอื่นไปก่อน โอเค cooldown อยู่ที่10นาทีนะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดจะตีอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอ10นาทีนะค่อยมาตีใหม่ก็อย่าลืมซะละนะครับจะได้ เก่งไวๆนะครับคอยตีบวกไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย เจอเมนูใหม่โผล่ขึ้นมาครับลูกมือมีเครื่องหมายตกใจด้วยลองกดดู อ๋อ ลูกมือนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการแจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้ตัวละครเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นเมื่อกี้เรา ไปขอพรพระเจ้าของโอโรล่านะครับจะมี delay อยู่ประมาณ6นาทีนะซึ่งในระบบเนี้ยจะคอยแจ้งเตือนเราด้วยนะครับ อันนี้สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งอุปกรณ์เมื่อกี้ติด delay ไม่ใช่เหรอติด cooldown อยู่นะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะฮะในบางอันอาจจะน่าจะเป็น bug ของเกมนะผมว่าเพราะตอนนี้เรายังตีบวกไม่ได้ไง หรือมันจะบอกว่า ของทุกอย่างของเราเนี่ยยังไม่ได้บวกถึงขั้นสูงสุดที่เราจะบวกได้อย่างเช่นตอนนี้ผมเวล7ของทุกอย่างยังไม่บวก7หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้นะ อ้าวโอเคขอพรพระเจ้าได้แล้วกดเลยฮะก็จะพามาขอพรครับกดอีก โอโรล่า level up อีกแล้วครับลองดูซิว่าอัปเกรดได้ไหมอัพได้นะฮะพอ level up แล้วโอโรล่าก็เพิ่มความสามารถได้ หาวิญญาณยังไม่ได้นะต้องเวล20โอเคลุยกันต่อครับ เริ่มมีหลาย quest นะฮะ ยิง quest ก็ดูตรงนี้ได้นะฮะก็จะมีการบอกว่าให้ทำอะไร ภารกิจหลักส่วนใหญ่ก็คือลงดันนั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรพิสดารมากนะแต่อันนี้ จะมี quest อื่นๆด้วยเช่น quest เสริมอย่างเช่นอันเนี้ยก็จะเป็นบอกว่าให้ตีบวกชุดเกราะให้ถึงเลเวล7 2ชุด ซึ่งตอนนี้ผมติด cooldown อยู่ตีไม่ได้นะครับก็ทำ quest หลักไปก่อน โอเคลุยกันต่อ งูพิษแตกสลาย แตกแน่ๆฮะเดี๋ยวโดนหนุ่มฟันเนี่ยแตกแน่ อันนี้เจอเทพทอครับดูซิว่าเป็นไง โอ้โหเลือดล้านหนึ่งครับใครจะไปสู้ได้ครับ โอ้โหตีเข้า700ครับ ที่เทพทอสวนมาก็ตายเลยครับเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อครับโดนลดแค่50-60มีความตั้งใจดีมากแต่ก็ยังอ่อนหัดไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ อ๋อเขาบอกว่าเขาจะอ่อนให้ฮะโอ้โห ลดเลือดให้เหลือ1,100นี้เราก็ชนะอยู่แล้วครับเพราะมี skill พระเอกอยู่ ปิดฉากการโจมตี เรียบร้อยครับ แหมถ้าพี่ทอเขาไม่อ่อนให้นี่เราก็คงสู้ไม่ได้นะ อันนี้ผลการลบเป็น2ดาวเลยนะครับเพราะว่าโดนพี่ทอโจมตีหนักอยู่เหมือนกันนะ หรือว่าเราปิดเกมช้าก็ไม่รู้ ได้ฟังก์ชันใหม่เพิ่มเติมครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ไปดูกัน อาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็คือเมื่อกี้ชนะเทพรอมาได้ฮะก็ได้เทพสายฟ้ามากดสร้างดู อ๋อก็คือจะประมาณว่า บวกอาวุธเทพเนี่ยเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับก็บวกไปบวกได้20ครั้งฮะก็บวกไปเรื่อย วันนี้ยังบวกได้อีก9ครั้งแต่ว่าห้ามบวกเกินเลเวลเรานั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ต้องรอเราเวลสูงกว่านี้ก่อนค่อยกลับมาตีใหม่ นะมีของเต็มเลยเนี่ยดูสิ แสดงว่าโอ้เราก็สามารถเพิ่มความสามารถให้ตัวละครได้เยอะครับ เล่นไปเล่นมาระบบก็เยอะเริ่มเยอะขึ้นเหมือนกันแล้วนะครับเนี่ยโอ้ น่าสนุกดี เดี๋ยวเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ลูกมือมีการแจ้งเตือนมานะครับโอเค คือเรายังตีไม่ได้อะเลเวลเรายังเลเวล9อยู่ตีเพิ่มไม่ได้ โอเคนี้เราเลเวล10แล้วก็เปิดกล่องที่เมื่อกี้เขาแจกมาได้แล้วครับก็จะได้ผลึกเวทผลึกเวทนี่ก็คือของ cash นั่นแหละที่เอาไว้เติม ซื้อของ cash นะครับ นี่เขาให้ไปกรุงทอยนะครับกรุงทอย ย้าย map ละ ก็เปิดฟังก์ชันใหม่ครับเชิญอสูร เชิญสหายครับไม่ใช่เชิญอสูรนะเชิญสหาย นะครับอ๋ออันนี้ก็คือเป็นตี้ของเรานั่นเองนะครับเราจะจัดตี้แบบไหนเชิญสหายมาก่อน สหายคืออ๋อสปาร์ต้าครับเมื่อกี้ฮะที่เราสู้ด้วยเชิญได้เลยครับ โอ้หลังจากเชิญมาแล้วจะเห็นว่ามีขุนพลโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ อากาเมนนอนอากาเมนนอนคือคนที่ไปบุกกรุงทอยนั่นเองนะครับเชิญได้ไหมเนี่ย ยังต้องเลเวลถึงก่อนนะครับ อาทีน่านี่จะแจกถ้าเกิดเราเติมเงินนะครับได้ผลึกเวทครบ 1,000 คิดว่าน่าจะเติมประมาณ500กว่าบาทนะครับก็จะได้อาทีน่ามาฟรีๆ นะครับ อีกคนนึงคือใครเอ่ย ซิลนะครับซิลนี้คือต้องใช้เกียรติยศนะครับ 1,000 ในการ จ้างมานะครับเกียรติยศคือตรงนี้ฮะได้จากการที่เราไป PVP กับผู้เล่นคนอื่นหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมนะครับตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับคือเกมนี้เนี่ย จะมีกิจกรรม นะครับแทบจะทั้งวันเลยนะครับ มีกิจกรรมให้เราทำตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์เช่นเที่ยงคืนมีกิจกรรมหนึ่งบ่ายสามกิจกรรมหนึ่งอะไรแบบนี้ฮะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันทีหลัง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเอาพวกเข้ามาใน เขาเรียกว่าอะไรอะตี้ของเราอะ double click ได้เลยนะฮะ โอเค มือหนึ่งนี่คือโจมตีคนแรกครับมือสองคือโจมตีคนที่สองในตี้เรานะครับในนี้ผมปรับนิดนึงแล้วกัน เพราะเราเป็นนักดาบเรายืนหน้าครับสปาร์ตาก็เป็นนักรบเหมือนกันก็ยืนหน้าทั้งคู่แหละเดี๋ยวรอ นะครับมีตัวละครตัวอื่นโผล่ขึ้นมาที่ไม่ใช่พวกสายบู๊ก็จะไปไว้ข้างหลัง อันนี้ก็ใส่ของนะฮะ double click ได้เลยนะฮะ มีอาวุธฮะซื้ออาวุธมาโอเค เรียบร้อย ได้สปาร์ต้ามานะครับเวล1นะครับก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพาไปเก็บเวล โอเคครับโอเวล5เลยครับสปาร์ต้าเราคือส่ง quest นั่นแหละส่ง quest ปุ๊บเวล5เลย